สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบสอง กันนะโหวันนี้ต้องบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะมาเตรียมชมเกมนี้กันให้ดีเลยนะ วันนี้นะเป็นการพบกันนะระหว่าง Manchester City วันนี้เป็นเจ้าบ้านนะ ได้ต้อนรับ
Thanks, Dave. As always, this should be a good game.
การมา เยือนของ
Great
Paris Saint-Germain เลยฮะ
stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นศึก ใหญ่เลยวันนี้ ตอนนี้การแข่งขันของเราก็
play an attractive brand of football.
ต้องบอกว่าใกล้จบเข้าไปทุกที แล้วตอนนี้เข้าสู่วีคที่
What more could you ask?
สามสิบห้า แล้วนะโอ้โหเหลืออีก สามสี่ วีคเท่านั้นเองฮะก็ ใกล้จะรู้แล้วว่าใครจะได้แชมป์นะในการแข่งขัน PP Premier League ของเรานะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดู ผลการแข่งขันของคู่นี้กันสักหน่อยฮะในส่วนของตารางคะแนนนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะตอนนี้ ก็โอ้โหตามนี้นะต้องบอกว่าคู่นี้สูสีกันจริงๆแล้ว Paris Saint-Germain ทีมเยือนนะโหตอนนี้อยู่อันดับสามนะมีอยู่หกสิบแปดคะแนนนะส่วน Manchester City ก็ตามมาติดๆนะอยู่อันดับสี่นะโหมีหกสิบแปดคะแนนเท่ากันเลยฮะแต่ว่าลูกได้เสียของ PSG ค่อนข้างห่างจากซิตี้เยอะเลยฮะ PSG เลยอยู่อันดับสามนะโอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้ก็ เป็นคู่ที่จะลุ้นแชมป์เช่นกันนะ ต้องชนะเพื่อที่จะขึ้นไปจี้จ่าฝูงให้ได้ฮะ
Neymar in the wide positions.
ต้องมาดูนะว่าวันนี้ใครจะชนะนะคู่นี้
Is Kylian Mbappe.
ก็ได้เห็นในส่วนของรายชื่อรายนามกันไปแล้วฮะทั้งของผู้เล่นทั้งสองฝากฝั่งก็ จัดเต็มชุดใหญ่กันมาเลยฮะพร้อมที่จะมาล่าตะข่ายกันนะ เดี๋ยวมาเตรียมชมอึดใจเดียวฮะว่าคู่นี้บทสรุปจะเป็นเช่นไรนะ เกมก็ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะก็จะเป็นทางฝั่ง PSG ทีมเยือนนะที่จะเริ่มต้นเขี่ยเปิดเกมกันก่อน นะในเกมวันนี้ เอาละเกมเริ่มต้นนะ PSG เริ่มเขี่ยเปิดเกมไปแล้วจะบุกจากขวาไปซ้ายของทางหน้าจอมาในชุดดำแล้ววันนี้ PSG ส่วนซิตี้เจ้าบ้านมาในชุดเก่งของพวกเขาชุดสีฟ้า เกมเริ่มต้นแล้วปาเรเดส ครองบอลกันก่อนนะ PSG เอาหาช่องได้เอาวิ่งลุยกระชากไปเอง ไหลให้เอ็มบัปเป้ แต่ซิตี้ก็เอาบอลมาได้ฮะวันนี้ได้เล่นในบ้านนะ Manchester City ต้องมาดูนะว่าพวกเขาจะ ทำผลงานได้ดีหรือเปล่าในบ้านของตัวเองนะ แล้วลาฮิมสเตอร์ลิงลุยมาแล้วฮะย้อนไปให้กันเซโล
Well, it's his ability with the ball at his feet that makes him such a good player.
เอโซข้ามมา ให้เดอบรอย
He can go past defenders with ease, he can play in tight areas, and he has that
เดอบรอยจะแทงลูกนี้ไม่ผ่านนะเอาแล้วลุยโอ้โหหวาดเสียวเลยฮะ
play today.
ส่งคืนหลังแบบสั้นไปหน่อยฮะ ผู้เล่นซิตี้เกือบเข้าถึงบอลนะ มีโอกาสได้ประตูเมื่อสักครู่แต่ ความยอดเยี่ยมของดอนนารุม่าก็ช่วยทีมไว้ได้ก่อนนะ กลายเป็น Manchester City บุกลุยต่อเนื่องในช่วงต้นเกมแบบนี้ โรดรี เปิดยาวเข้าไปข้างในลูกนี้ น่าจะเข้ามือดอนนารุม่าละรับไว้ได้แล้ว เป็นบอลของ PSG จะโต้ ครอบครองบอลกันบ้างเอาแต่ว่าแป๊บเดียวก็เสียคืนให้ซิตี้ฮะวันนี้โอ้โห สไตล์ของพวกเขานะ pressing บี้บอลกันดีฮะแย่งบอลมาได้อย่างไวฮะแล้วมาเล่นเกมของพวกเขากันต่อฮะทางฝั่งซิตี้ลาปอตคืนเอเดอร์สัน เริ่มจากแดนหลังฮะซิตี้ตอนนี้พยายามจะ เน้นสู่แดนหน้า อย่างคงครองบอลได้ฮะซิตี้วอลเกอร์ วอลเกอร์ไปที่โฟเดนแล้วโฟเดนให้มาเลส มาเลสกับโฟเดนเล่นกันโอ้โหตอกส้นมาให้มาเลสมาที่เดบรอยบรอยจะให้วอลเกอร์แต่โดนดักไว้ได้เอาแล้วเปเช จะได้สวนกลับมา เอ็มบัปเป้ ของบอลย้อนมาไวนาดุม ของไวนาดุมลุยมา แล้วเลือกช่องนี้แล้วและเอ็มบัปเป้เล่นกับ Messi ไปถึง เอ็มบัปเป้ในกรอบเขตโทษ แต่ว่าโดนแย่งชิงมาได้ซิตี้ได้บอลกลับมาแล้วแล้วจะโต้กลับไปเลยฮะแล้วแทงตรงนี้โอ้โหมาเลสไม่ล้ำหน้าด้วยฮะริยัตมาเลสหลุดเข้ากรอบโทษมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแต่ว่าดานารุม่า ยังดักทางเซฟไว้ได้ถูกนะโอ้โหซิตี้ลูกนี้น่าเสียดายสุดๆนะริยัตมาเลสได้ดวลเดียวๆกับ ดอนนารุม่ากะยิงเสาแรกตรงนี้เลยฮะแต่ดอนนารุม่าก็ รู้ทันนะเหยียดแขนไปปัดป้องไว้ได้เลยฮะ เอาว่าซิตี้ได้โอกาสลุ้นกันก่อนเลยฮะแล้วก็จะได้เตะมุมนะจังหวะนี้ ฟิโฟเดนนะเล่นสั้นมากับเบร์นาโดซินวา แล้วเลือกลากเข้ากรอบเขตโทษปาดเข้าในลูกนี้โอ้โห ยังเคลียร์มาได้ฮะเปเช แล้วโฟเดนลุยมาต่อ โฟเดนคลองบอลย้อนให้ดีอาส เควินเดบรอยพลิกแล้วไหลวอลเกอร์โอ้มีเพื่อนด้านในแล้วฟิลโฟเดนโอ้โหเรียบร้อยส่งลูกแต่ว่าโอ้โหไม่ได้นะโอ้โห ต้องบอกว่าน่าจะมีธงฮะจาก กรรมการนะโอ้โหซิตี้ลูกนี้ ใสๆดูนะโอ้ล้ำหน้าไป ขาก้าวนึงฮะฟิลโฟเดน ส่งอุตสาห์ส่งลูกบอลผ่านสู่ประตูไปแล้วฮะ เข้าทำสุดสวยด้วย ปาดเข้าไปด้านใน แต่ว่ายังไม่ได้ฮะล้ำหน้าไปก่อน เปเชก็จะตั้งเตะกันมาเริ่มกันใหม่ฮะ เกือบไปฮะเปเช เกมยังคงศูนย์ศูนย์นะคู่นี้ เบนาร์ดไปที่เวรติ ไวนาดุมกลางสนามแล้วลุยมาเอง ไวนาดุม คลองบอลอยู่ฮะหาเพื่อนแล้วไหลให้เอ็มบัปเป้ไงฮะเข้ากรอบเขตโทษแล้วแทงลูกนี้จะให้ฮาคิมี่ แต่ว่าซิตี้ก็มาบังบอลจนออกหลังไปแล้วฮะได้ตั้งเตะมาซิตี้ทำได้ยอดเยี่ยม โอ้โหมาดูจังหวะเซฟของดอนนารุม่าลูกนี้กันก่อนนะโอ้โห ริยามาเลสพลาดโอกาสทองคำที่จะ ให้ลูกทีมขึ้นนำไปเลยฮะ ยังคงศูนย์ศูนย์ในเกมวันนี้ เอเดสันนะจะ เปิดขึ้นมา
Well, those stats tell you everything.
ครับ วันนี้ต้องบอกว่า
Tight and cagey game without enough goal-mouth action.
Man City
Both teams need to get more players forward if they're to pose a real threat.
ลุยกัน มากกว่าเลยฮะ เป เช ยังไม่ได้โอกาสยิงเลย แล้วซิตี้ลุยมาอีกแล้ว แล้วลูกนี้แทงใน เควินเดอบรอยให้มาเลสปาดเข้าในลูกนี้โอ้โหสกัดออกมาได้ ยังรอดอยู่ฮะเปเช แล้วได้บอลมาครอบครองอาจจะโต้กลับไปอาร์ฟอยู่ที่ลามอสให้เบนาร์ดไหลกับเวลติโอ้โหทำได้ไม่ดีฮะเอาแล้วซิตี้ยังมารถแรงลูกนี้เบโนซินว่าโอ้โหแต่ว่าดอนนารุม่าก็เซฟไว้อีกแล้วฮะ ยังรอดตัวไปฮะแมนเอ่อทางฝั่งเปเชฮะ เบนาโด ยิงขวาลูกนี้แต่ไม่หนีห่างตัวดอนนารุม่าเท่าไหร่ฮะก็เลยยังพอจะมีแรงฮึดเซฟไว้ได้ก่อน ปัดออกไปเฉยเลยฮะ ต่อมาลุ้นเตะมุมกันต่อ Manchester City เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วฮะ คู่นี้ยังคงศูนย์ศูนย์ แล้วลูกนี้ก็มาเข้า อ้อมกอดของดอนนารุม่าเลยฮะลูกบอล ต้องบอกว่า เป็นความโชคดีของเปเชเลยนะก็ว่าได้เพราะซิตี้ได้โอกาสลุ้นใกล้เคียงมากๆเลยนะแต่ว่ายังไม่ได้ประตูเปเชยังคง อยู่ยงคงกระพันไว้ก่อนนะยังไม่เสียประตู และพวกเขาจะได้ครองบอลช่วงท้ายครึ่งแรกแบบนี้ จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแล้วไหลมาเอ็มบัปเป้มายังไงเอเป้แล้วขอยิงลูกนี้โอ้โหข้ามขึ้นหลังคา ยังไม่ได้ฮะโอ้โหแล้วก็ กรรมการเป่านกหวีดจบเกมไปเลยฮะครึ่งแรก โอ้โหต้องบอกว่าเปเชก็เกือบมาได้ในช่วงท้ายครึ่งแรก เหมือนกันนะแต่
Well, I feel disappointed with him in that first half.
ยังไม่ ได้ฮะตอนนี้ทั้ง คู่
Just didn't have an impact on the game.
ต้องบอกว่าสุดมันเลย ฮะยังคงศูนย์ศูนย์นะเกมนี้เ
Yes, the service into him wasn't great, but his movement needs to be a lot better.
ดี๋ยวพักครึ่งกันสัก ครู่เดี๋ยวมาชมกันต่อฮะ
Let's hope he improves in the second half.
เอาละมาลุยกันต่อเลยฮะเกมนี้ Manchester City ปะทะ Paris Saint-Germain ที่บ้านของ Manchester City ยังคงศูนย์ศูนย์นะคู่นี้โอกาสทองคำของทั้งคู่ก็เกิดขึ้นมาแล้วในช่วงครึ่งแรกแต่ยังเปลี่ยนแปลงเป็นสกอร์ยังไม่ได้ฮะทั้งคู่ ต้องมาดูกันต่อฮะว่าจะจบลงอย่างไรแล้วโฟเดนครองบอลมาโหลูกนี้เสียบอลให้ เปเช แทงถึงเอ็มบัปเป้ฮะอ้าวเอ็มบัปเป้ ลุยมา เวลติข้ามมา Messi แทงในให้เวลดูเอาแล้วลูกนี้ Messi ยิงซ้ายโอ้โหลูกนี้เรียบร้อย Messi โอ้โหแต่เหมือนจะไม่ได้เหมือนกันนะ
Well, it looked close, didn't it?
ล้ำหน้าเมสซี่โอ้โห
It certainly thought so.
กรรมการยกธงไป
He's making that clear to the linesman now.
ก่อน เดี๋ยวมาดูว่าว่าล้ำแค่ไหนฮะโอ้โหเกือบจะได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันนะไปโอ้โหลูกนี้ก็ ล้ำไปทั้งตัวได้ Messi เสียดายเลยฮะแต่ก็ต้องบอกว่าเมื่อเมื่อครึ่งแรกซิตี้ก็มีโอกาสแบบนี้เหมือนกันนะ ยิงเข้าไปแล้วแต่ล้ำหน้าไปฮะ สรุปว่ายังไม่ได้ทั้งคู่ฮะตอนนี้ยังศูนย์ศูนย์ แล้วมาดู head to head ของคู่นี้กันสักหน่อยฮะ ในการแข่งขัน PP Premier League นะ ซีซั่น สองพันยี่สิบ ก็เป็นแมนซีชนะทั้ง สอง แมตช์เลยฮะ หนึ่งศูนย์ และ สองหนึ่ง ฮะ ส่วนซีซั่นที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น PSG ชนะ สอง แมตช์นะ สี่หนึ่ง และ สองศูนย์ นะ ส่วนซีซั่นปัจจุบันนี้ในเลกแรกนะ แมตช์แรกที่เจอกันมา Man City ชนะ PSG มา สี่สาม โอ้โห สุดมันเลยยิงกันเยอะเลย ดูจากสถิติของคู่นี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะเกมวันนี้ สถิติจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนฮะ และตอนนี้ PSG เอาเสียบอลให้ Manchester City เควินเดอบรอยลุยลากกระชากไปแล้ว แล้วแทงลูกนี้ริยาดมาเลสเติมเก็บได้ มาเลสครองบอลแล้วหักมาให้เดอบรอยบรอยปาดเข้าในมาลูกนี้โอ้แต่สั้นไปหน่อยฮะ PSG ก็เลยดักไว้ได้ แล้วโอ้โหลูกนี้หวาดเสียวแต่เคลียร์มาได้ อ้าวแต่ตกถึงเท้ามาเลสแล้วไหลลูกนี้เบร์นาโดซิลว่าโอ้โหลูกนี้มีล้ำหน้าหรือเปล่าไม่มีโอ้โหได้ประตูขึ้นนำแล้วฮะ Manchester City หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วฮะ โอ้โหไปขอดีใจกับแฟนบอลเลยฮะวันนี้กระหึ่มสนาม พวกเขาเองเป็นเจ้าภาพแล้ววันนี้ โอ้โหต้องบอกว่า ได้ประตูจนได้ฮะ โอกาสมากมายหลายครั้งสุดท้าย เป็นเขาคนนี้เบร์นาโดซิลวา ได้จบสกอร์แล้วให้ Manchester City ขึ้นนำ PSG ไปแล้ว หนึ่งศูนย์ โอกาส ได้เปรียบแล้ววันนี้ซิตี้ นาทีที่ หกสิบห้า ตอนนี้ เบร์นาโดซิลวาจัดให้ฮะ Manchester City หนึ่ง PSG ศูนย์แล้ว PSG ก็ต้องตั้งต้นมาเล่นกันต่อฮะ ยังมีความหวังอยู่ฮะเวลายังเหลืออีกมากมาย Neymar ครองบอลมา เหมือนจะไม่ค่อยได้บอลแล้ววันนี้ Neymar เอ็มบัปเป้ให้ไวนาดุม แล้วไหลมาตรงนี้เอา Messi เติมมา Messi เลื้อยลากจะหักด้านในแต่ย้อนไปให้ปาเรเดส ปาเรเดสให้เวรติถึงโจจีเวนาดุมเอ็มบัปเป้แล้วตรงนี้ Neymar โอ้โหยิงซ้ำแล้วซ้ำอีกทีเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดนะ Neymar ต้องบอกว่าวันนี้เขาสัมผัสบอลน้อยแล้ว แต่ว่า มาทำประตูสำคัญเลยตีเสมอให้ PSG ไล่ตีตื้น Manchester City มันแล้วว่าหนึ่งเท่า โอ้โหสุดยอดนะ Neymar วันนี้
Well, here's the replay. Yes, it's a
ต้องบอกว่าความหวาดเสียวหน้ากรอบประตูนะชิงกันไปเคาะกันมาสุดท้าย Neymar ได้เบิ้ลสองครั้ง
In the back of his net.
เป็นผลให้ได้ประตูเลยฮะยัดเข้ามาลูกนี้เอเดสันอุตส่าห์ทำได้ยอดเยี่ยมแล้วเซฟในครั้งแรกแต่มันก็ไปเข้าเท้าของ Neymar ได้ซ้ำเข้ามาอีกทีก็เรียบร้อยฮะ เอาละตอนนี้ Neymar นาทีที่เจ็ดสิบสองฮะให้ Manchester City ให้ PSG ฮะไล่ ซิตี้มาแล้วเป็นหนึ่งเท่าฮะ โอ้โหเกมจะจบลงอย่างไรฮะสุดมันจริงๆอ่ะแล้วตรงนี้ซิตี้จะหลุดสเตอร์ลิงอ่าไปต่อ โยกหลอกสวย กันเซโลหักในให้เบนาโดซินวา โฟเดนจะพลิกแล้วสเตอร์ลิงกระชากเข้าในกรอบเขตโทษ แล้วปาดเข้ามาในลูกนี้โอ้โหยังไม่มีใครเข้าชาร์จบอลแล้วมาต่อซิตี้ลุยหนักต้องการประตูขึ้นนำอีกครั้งฮะ จะไขว้เพื่อนไม่ถึงเอาแล้วไหลมาตรงนี้ฟิลโฟเดน ไหลให้ริยัตมาเลสโอ้โหเรียบร้อยมาอีกแล้วหนึ่งประตู Manchester City สองหนึ่งฮะโอ้โหวิ่งมาหาเป๊ปเลยฮะ ริยัตมาเลส ได้จนได้ฮะโอ้โหซิตี้ สุดมันเนี่ยเกมนี้สามประตูเข้าไปแล้ว
Well, here's the goal again, and you have to say the patience of the passer is outstanding.
ผัด กัน ยิงฮะ เป็นซิตี้ได้จบมาโอ้โหลูกนี้ ชิงกันอยู่สองคนนะ
Never looked like missing. That's a lovely
สุดท้ายเป็น มาเลสได้ตะบัน ซัดด้วยขวาเข้าไปเลยฮะโดนารุม่าหมดปัญญาเซฟ ไปสะใจแล้ววันนี้ลูกทีม มีโอกาสได้สามแต้มแล้วเวลาก็เข้าสู่ช่วงท้ายๆแล้วฮะนาทีที่เจ็ดสิบเก้าฮะริยัตมาเลส ต้องบอกว่า PSG ต้องเร่งแล้ว หากอยากจะได้แต้มในวันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู ผลงานวีคที่แล้วกันหน่อยนะของทั้งคู่ Manchester City บุกไปชนะคาวาซากิฟอนทาเล่มา สามศูนย์ นะ ส่วน PSG โอ้โหเปิดบ้านแพ้ปอร์โต้มา สามสอง นะผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ PSG แถมวันนี้ก็ โดนนำอยู่ด้วยฮะ ต้องมาดูนะว่า จะกลับมาได้หรือไม่ฮะ อ่าคิมี่ ลุยมาแล้วเปิดเข้ามาในลูกนี้โอ้โหบอลเกือบจะเด้งคานเหมือนกันนะ อ่ามีกรรมการมีมาย้อนให้ ใบเหลืองย้อนหลังกับวอลเกอร์ฮะ ไปฟาวจังหวะนี้นะโอ้โหเสียบเข้าด้านหลังไม่โดนบอลเลยฮะดีนะที่ยังเป็นใบเหลืองเท่านั้น เดี๋ยวไปดูโปรแกรม week หน้ากันหน่อยโอ้โหใกล้จบแล้วนะ week ที่สามสิบหกแล้ว week ที่สามสิบหกนะ Manchester City จะไปเยือนแอตเลติโกมาดริดนะโอ้โหก็บอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะ ส่วน PSG จะกลับไปเล่นในบ้านนะต้อนรับทีมจากไชนีสซูเปอร์ลีกอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะแต่ลูกนี้ PSG มาแล้วอะต้องการประตูแล้วยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โห แล้วจะซ้ำอีกทีแต่ว่าทำออกไปเองนะ PSG เกือบได้ประตูตีเสมอเหมือนกันนะโอ้โหเวลาก็ ใกล้จะหมดแล้วอะ ซิตี้ก็ คงต้องการประคองสกอร์นี้ไว้ให้จบเกม ใกล้จะเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วฮะ ดูแล้วก็ โอกาสสูงแล้วที่ Manchester City จะได้สามแต้มในวันนี้ มีการแก้เกมช่วงท้ายส่งแจ็คกรีลิชลงมาระเบิดฟอร์มแทนโฟเดนกันบ้างฮะ วันนี้โฟเดนก็เล่นได้ยอดเยี่ยมฮะมีโอกาสสร้างสรรค์ช่วย เกมได้หลายครั้งเลยฮะ เข้าสู่ช่วงทดเจ็บ สาม นาทีเท่านั้นนะ โอ้โห PSG ยากแล้ว ต้องรีบเอาบอลมาครอบครองนะเผื่อได้ประตูตีเสมอมาก่อน แต่ว่ากลายเป็นซิตี้ครอบครองบอลซะด้วยในช่วงท้าย กรีลิชลงมาก็ได้ครองบอลแล้ว กรีลิชเลื้อยลากกระชากจะแหวกเข้าไปตรงนี้ไม่ผ่าน แต่ยังคงเป็นบอลของซิตี้ เบรนาโดซินวาลูกนี้จะดันทุลัง แต่เวนาดุมแย่งมาได้ แล้วกรรมการไม่ให้โอกาสแล้วฮะเป่านกหวีดจบเกมนี้ไปแล้วโอ้โห Manchester City เปิดบ้านเอาชนะ Paris Saint-Germain ไปได้ฮะสองประตูต่อหนึ่งฮะวันนี้สุดยอดแล้วเป๊ปและลูกทีม พวกเขาเก็บสามคะแนนได้ในบ้านตัวเองเลยฮะส่วน PSG มาเยือนวันนี้ไร้แต้มใดๆกลับบ้านไปเติมในตารางคะแนนนะ ก็บทสรุปเกมนี้ตามนี้เลยฮะ Manchester City สอง Paris Saint-Germain หนึ่งนะ เดี๋ยวไปชมอะไรทำประตูกันนะในช่วงท้ายนะสำหรับผมเดี๋ยวล่ำลากันไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปฮะล่ำลากันไปแล้ว สวัสดีครับ
Deserves credit for winning the ball. And you've got to say they're good value for the lead. Verratti. Mbappe. Neymar! Oh, and he puts away the second chance, but the goalkeeper angry with himself here. And using his strength to shield the ball. And a goal! Just like that, they're back in front.